เกษตรกรได้ผันตัวเองจากปลูกยางพาราหันมาปลูกฝรั่งสามารถสร้างรายได้อย่างงาม โดยนายปิยวัฒน์โพสีอายุ สี่สิบสาม ปี อยู่บ้านเลขสี่ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามได้กล่าวว่า เดิมนั้นตนเองทำงานเป็นลูกจ้างอบต.แต่มีที่ดินอยู่ สิบแปด ไร่ และได้ปลูกยางพาราในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพราะว่าราคาน้ำยางสมัยนั้นราคาค่อนข้างดีกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทแต่หลังจากนั้นราคานั้นตกลงมาเรื่อยๆจนขาดทุนมาโดยตลอด เนื่องจากปริมาณน้ำฝนตกมาน้อย น้ำยางไม่มีคุณภาพ ราคาน้ำยางตกต่ำ จึงได้หันมาพูดคุยกับภรรยาหาทางออก โดยจ้างให้เขามาตัดต้นยางพาราทิ้ง แล้วก็นำพื้นที่จำนวน ห้า ไร่ มาปลูกฝรั่งหงเป่าสือ กิมจูไส้แดง เฟิ่นหงมี่ และก็หงจ้วน แดงอโยธยาสายน้ำผึ้ง โดยตนเองก็ลาออกจากอบต.มาดูแลเอง ก็ทำมา สอง ปี ได้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจ สำหรับวิธีการปลูกฝรั่งที่สวน จะซื้อต้นพันธุ์ฝรั่งพันธุ์ต่างๆ มาจากสวนที่เชื่อถือได้ ในราคาต้นละประมาณ สองร้อย บาท และก็มีการขยายพันธุ์เองด้วยการใส่ปุ๋ยแกลบขี้ไก่ มูลวัว ในสวนใช้ระบบน้ำหยดแบบสมาร์ทฟาร์ม ที่สวนนั้นก็จะเน้นปลูกฝรั่งไส้แดง อร่อยหวานอมเปรี้ยว เพราะว่าราคาจำหน่ายขายได้ราคาที่ดี กิโลกรัมละ หกสิบ บาท จึงขยายพื้นที่ปลูกเพิ่มมากขึ้นเป็น สิบสาม ไร่ ตอนนี้สวนของตนเองปลูกต้นฝรั่งได้ สองพัน กว่าต้น ในปีหนึ่งก็จะเก็บฝรั่งได้ สี่ ครั้ง สามารถเก็บฝรั่งได้ครั้งละมากกว่า หกพัน กิโลกรัม มีรายได้ต่อปีกว่า สี่แสน บาท สำหรับสวนฝรั่งที่ปลูกก็จะคัดขนาดและก็เด็ดให้เหลือกิ่งละไม่เกิน สอง ลูก เพราะจะทำให้ลูกนั้นมีขนาดโตประมาณ สาม ลูกต่อกิโลกรัม จะเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นส่วนใหญ่ พ่อค้าก็จะมารับซื้อถึงที่สวน ไม่ได้ขายส่งที่อื่นเลย เพราะผลฝรั่งของสวนนั้นมีคุณภาพรสชาติอร่อยคุณภาพดี จึงมีคนมาซื้อถึงในสวน เพราะถ้าเอาไปขึ้นห้างก็จะราคาถึงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียว ตนเองก็บอกมั่นใจว่าคิดถูกที่ยอมโค่นสวนยางพาราทิ้ง เพราะการปลูกฝรั่งไส้แดงทำให้มีรายได้เป็นรายเดือนเดือนละกว่า สองถึงสามหมื่น บาท มีรายได้ทุกเดือนทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้นมีเงินเข้าทุกวันสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ที่บ้านเลขที่ สี่ ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก เก้า แปด ครับ
จะมาปลูกครับ ผมก็ทำงานอยู่อบตเป็นระยะเวลาสิบเจ็ดปี ตอนนั้นก็มาแต่งงานใหม่ๆ อยู่ครอบครัวก็ แฟนไปทำงานอยู่ขอนแก่น ก็ได้แต่งงานกันมาก็ มาอยู่บ้าน ก็มาปลูกที่แรกเป็นป่ารกครับ ตรงนี้ เป็นป่ารกก็เอารถไถ
ปลูกอะไรมาก่อน
ปลูกยางพาราครับ ที่แรกปลูกยางพารา อยู่สิบกว่าปี ขาดทุน ไม่มีแรงงานทำ แล้วก็ ให้เขามาเหมาตัดต้นครับ ที่แรก ประมาณ สิบกว่าไร่ได้หกหมื่นห้า ตรงนั้น แล้วจ้างรถแมคโครมามาขุดตอออกแปดหมื่นขาดทุนอีก แล้วก็หลังจากนั้นก็หัน มาเริ่มปลูกฝรั่งปีหกห้า หกห้าเริ่มปลูก แปลงนี้ครับ แปลงนี้อยู่ประมาณสามสี่ไร่ ผสมกับ ต้นมะขามยักษ์ ตอนนั้นดินก็ไม่ดีครับ เพราะว่าเป็น ดินข้างล่างเป็น ดินเหนียว สั่งปุ๋ยขี้ไก่ มา ใส่รอบ ประมาณอยู่ประมาณสี่รถดำ ย้าย รอบแล้วก็หันมาปลูก ตอนนี้ครับก็ ตอบโจทย์ดีครับลูกค้าเยอะ แล้วตอนนี้คนก็สั่งกิ่งตอน เยอะด้วยครับตอนนี้ แล้วก็เป็นเป็น พืชที่ตอบโจทย์ได้ดีมากครับฝรั่งตอนนี้ คนนิยมกินฝรั่งไส้แดงครับ อยู่ในสวนก็มีหลายสายพันธุ์ตอนนี้ กำลังจะขยายก็ เป็นแดงอยุธยาพวกเบอร์สองเบอร์สาม ที่เราจะขยายเพิ่มเติมครับตอนนี้ เราก็ขายเป็นเกรดครับเกรดที่มีตำหนิ ก็สี่สิบบาทก็ดีขึ้นก็ช่วงนี้ก็หกสิบบาทครับ เราขายลูกสวยก็หกสิบบาทอยู่ตอนนี้ แต่ ข้างนอกนี่ราคาไม่เท่านี้นะครับก็แปดสิบขึ้น แต่ตอนนี้ก็ได้อยู่เดือนหนึ่งหมื่นสองหมื่น ต่อเดือนอยู่ครับใส่ฟางคุมความชื้นตอนช่วงแล้งก็ คุมความชื้นไว้ก่อนครับ
ระบบน้ำล่ะครับ
ระบบน้ำก็ใช้ระบบ น้ำประปาเจาะเอง แล้วก็ตั้งด้วยเวลาเอาเองครับเวลาออกก็ ถึงเวลาก็ออกเอง ตอนนี้ที่ปลูกนะครับอยู่ประมาณ สิบ สามไร่ครับที่ปลูกลงปลูกแล้วนี่แต่พื้นที่มัน ยี่สิบกว่าไร่ครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ พันกว่าต้นถึงสองพันต้นครับตอนนี้ที่ปลูกไว้ ลูกค้านี่เยอะครับตอนนี้ลูกค้า
พระ ไม่พอส่งลูกค้า
เกินไม่พอส่งลูกค้าครับตอนนี้ ฝรั่งของเรา แก่ไม่ทันตอนนี้